เร็ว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 เหยียบเลยเหยียบเลย
ดันไว้ เฮ้ยไอ้โอ๊ต เออดันไว้
พี่เต้ยตีมันพี่เต้ยเร็ว
ลงแม่งเลยสัตว์ไปไหนไอ้เหี้ย เออคำมาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยคำมาแม่งฟันไปสู้มันฟันไปลูกอ้าว
เย้
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมฟีโน่เช่นเคยฮะแล้ววันนี้ครับมาในด่าน derby derby ครับผมไอ้เหี้ยพูดซะเป็นหนังการ์ตูนเลย
อ่าเดอร์บี้
มันเป็นการแข่งรถ
เดี๋ยวบี
<coughs>
เบียดฝั่งตรงข้ามตกลงไปฮะมาน้องเมย์เข้ารถเลย
ด่านเบอร์บี้เบอร์บี้นะบาร์บี้
มีรถหลายคันมาก
บาร์บี้กับตุ๊กตาโอ้โหแล้วรถฟุตด้วย
ไปขับ
เบบี้ที่เป็น
มา
ไปโอ๊ต
ของไอ้ตุ๊กตามีขนเยอะๆอะพี่
เราต้องเบียดฝั่งนู้นให้ข้าม แต่นั้นมันเปิดไอ้อะไรวะบาร์บี้ไอ้เหี้ย
พุ่งทะลุทะลุ
เบอร์บี้
มุกเลยเล่นไม่ค่อยตรงกันเลย
แล้วใครมันชนตูดกู
โอเคฮะ
เฮ้
มานี่วะ
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ย
ย
ชนกันเองนะพี่เต้ยนะอย่าชนกันเองนะ
ล่วงไป ล่วงไป
เฮ้ยอย่ามาโทษกูนะไอ้
ลงไปหนึ่งแล้วจ้า
อ่าลงไปหนึ่งแล้ว เลยโอ๊ตเลยโอ๊ตเลยโอ๊ต
ลุ่มลุ่มลุ่ม้
เอ ยเบรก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 เอ้ยขับดีๆนะที่มันพื้นที่มันแคบ
ลุ่ม โอ้
ขับไปขับมาอย่าง
เดี๋ยว
ไปอีหนู รอแม่งเลย
ลาลาลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยกูตก
ลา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  ไอพี่เต้ยมาลงมาต่อยกับผมด้านล่างดีกว่ามา
เอาว่าล่ะ
โอ้ยไม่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 
อยู่ไหน
นี่ มีไอฟู้ดเป็นสปอนเซอร์
น้องเมย์พี่ตกแล้วเอ้ย
พี่เต้ยตกรู้รู้
ไหนพี่เต้
เฮ้ยพี่ตกรถ
โอ้
ยอยู่ไหน
หนูสู้สู้ไอโอ๊ตไม่ได้นะ
ย
พี่เต้ยต้องมาต่อยกับผมล่ะ
มีไอฟู้ดเป็นสปอนเซอร์บอกเลย
ไหนไอ้พุทธ
มา
อยู่ไหนเคน
พี่อยู่ไหนอ่ะ
อ่าพี่เมย์จะลื่นเองหล่นไปเองอ่ะเดี๋ยวค่อยดู
ตกละโอ้ยน้องเมย์สู้ดีกว่า
อย่าหนีสิเนี่ยติอย่าหนี
ไปไปถ้างั้นตายเลย
ตาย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 
น้องเมย์
มันไม่ตายอ่ะ
เฮ้ย
มันนี่นะ
เหลือเวลาสิบวิเก้าแปดเจ็ด
ทำไงให้ฆ่าตัวตายวะ กูไปยิงตัวเองตายได้ไหมเนี่ย
หก ห้าสี่สาม
มา
สอง
แปดวิ
หนึ่งนี
ฆ่าตัวตาย่ ไม่ตายไว้สัตว์กูชิบหายเลย
ช่อนีมาช่อนีมา
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โจ
สิบวิ
โอ้ยโอ้ย
นี่มาอะไรของมึงเนี่ย
ใครจะมาโชว์หงโชว์หีอะไรกันเลยวะ
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปแล้วไปแล้วไปเลยไป
ดูมันยี่หนูเดี๋ยวพี่ขึ้นไปดู
ไอ้ดูคาเมล่าไม่ได้กดตัววีอ่ะดูไม่ได้
ไป ไป ไป
กดตัววีไม่ได้อ่ะ กดได้กันไหม
ไป
ได้ดิกดตัววีได้
เออผมกดไม่ได้อะตัววีอ่ะ
ว้ายล่วงล่วงโอ้ยเกือบล่วงเกือบ
แรด
ใช่ตัววีกดไม่ได้
ล่วง
เออเหมือนกันกดไม่ได้ว่ะ ไปแล้วกดตัววีดูดูน้องเมย์ไม่ได้ลูกกูต้องดูมุมเอียงใช่ไหมเนี่ย
แดเนียล
นี่กูต้องดูลูกกระล้อน้องเมย์ต่อสู้เลยใช่ไหม เอาไว้เอาไว้ อ่าความหวังพี่น้องฮะ
อ่ะ มาเบิร์นรถรอมางั้นงั้นงั้น
ลงโลก
<laughs> มี burn สู้เป็นไงมึง
ล้อ ล้อแตกซะละ
เฮ้ยอย่าเบิร์นนานนะเดี๋ยวล้อแตกนะ
กูไม่ได้ ไม่ได้อยากดูล้อรถเลยมึงให้กูดูล้อรถทำไมเนี่ย
เอ้ย เอาไว้เดี๋ยวดูดูดูมุมข้างไปฮะ วิ่งไป
มาแล้วเออ
เฮ้ย
โอ๊ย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 
ชนหน่อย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 เออ
ไม่ถึงว่าแม่งรถบัง
โอ้ยรถมันเยอะน้องเมย์เปลี่ยนคันเลยหนู
เดี๋ยวแล้วจะออกยังไง
กด F กด F เปลี่ยนคันเลยกด F ออกกด F ออกแล้วเปลี่ยนออกมาข้างหน้าเลยอ่าเพราะมันยังดันเข้ามาไม่ได้
โอ๊ยโอ๊ย
นี่
อุ้ยระวังนะรีบขึ้นรีบขึ้นดิ
โอ๊ย
มีความกระเด็นมีความ
ขึ้นขึ้นขึ้น เฮ้ย
เอาขึ้นไม่
กระเด็น
นั่นแหละรีบขึ้นเร็ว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 
ได้
มัน
เออนั่นแหละ
เอ้ามันไม่ต้องออกเหรอ
เอ๊
ยังไม่ต้องออก
เบิร์ดอยู่อย่างเงี้ยแหละ เป็นพี่เนี่ยพี่กด
ะ
F วิ่งไปหามันแล้วเอาไม้ตบแล้วเนี่ยจริงๆเอาเมื่อกี้มึงถอยทางเหรอเดี๋ยวน้องแบบไวไงน้องเมย์มันไว
ผมก็ถอยหลังหนีดิพี่
ไป
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงภาพ
นี่กูจะดูภาพอีกนาน หาย
เดี๋ยวทำไมภาพมันไกลเรื่อยๆวะภาพมันไปไกลเรื่อยๆ
ภาพกูจะออกดาวอังคารแล้วเนี่ยให้ภาพกลับไปก่อน
อะไรเหี้ยกลับมาตึงล้อเหมือนเดิมแล้ว
ไม่หรอไม่ขับไม่ได้อ่ะ
เอาแล้วไม่ไปแล้วบุกมาเลยนะดอนหน้าเลย
ไอ้โลหนีไป
ทำไมขับไม่ได้อ่ะ
หนีไปเอ้ยไม
อ้าว
เอ้า
่
อ้าวไอ้โอ๊ตไปไหนอ่ะโอ๊ต
โอ้
เอา
ตกเหรอ
ตก
ไม่ถึงแรงไม่พอ
อ้าวไอ้เหี้ยชนะเฉยเลย
ไอ้เหี้
อ้าวโอ๊ต
แรงไม่พอ
ย
เดี๋ยวเมียขับคันนี้มันขับไม่ได้นะ
แม่กด กด F บอกเลยกด F บอกเลยกด F ออกมาเดินธรรมดาอย่าไปตกเหมือนตามมันนะ
อาอาจารย์ไม่สอนกูไง
อ่ายืนสวย
มึงมันเด็กที่
งงอ่ะชนะอย่างงง
อาจารย์อาจารย์ไม่สอนพ่อกูตายคนแรกเลยสัส
บอก อาจารย์ไม่ยอมสอนลูกศิษย์อะ
อาจารย์บอกไปแล้วอาจารย์ไปนครสวรรค์แล้ว
ไม่ตอนตา ไม่โดโดนัลด์ทรัมป์หายไปไหนไม่รู้ไม่มีคนบอกการจริงอ่ะ
ไอ้ดอกมึงหาย
เออไอดอลหายไปไหนกับโดนัลด์ทรัมป์
อ่ะวันนี้เราเป็นรถเหลือง
โอเคฮะ อ่ารถเหลืองมามามา
โอ้ยคันจมูก
ดับเบิลดอก็ซ่อมซ่วมอยู่ข้างๆเนี่ย
ดับเบิลดอคนเหี้ยชื่อดับเบิลดอไอ้สัส
ศาสตราจารย์ดับเบิลดอพี่ไม่รู้จักแล้วเนี่ย
กูรู้จักอะ
เดี๋ยวมันเด
กูรู้จักอาจารย์ดับเบิลจิ๋งไอ้สัสรู้จักป่ะ
เอาเอาเดี๋ยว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 
ไอ้แฮร์รี่พอตเตอร์
น้องเมย์มาขึ้นอะไรรถอะไรกับพี่อะเออ
มีด้วยเหรอวะ เออ
มามา มันมาแล้วน้องเมย์
ไป
น้องเมย์
ไป
น้องเมย์
น้องหมีเออ
น้องเมย์ อะไรล่ะเออโอ้
นี่ไง
อุ้ย
ยเข็นมาดิมาดิดำเหรอ
ไง ไง
ไปไป
สู้เลย แบ่งข้างกันสู้มัน
ไป
สู้ดันดัน
เฮ้ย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 ข้ามไม่พ้น
ดัน ดัน เป็นไงน้องเมย์รอดไหมดันไปเลย
เมย์ พี่เมย์ร่วง
ล่วงเรียบ
ดัน
เนี่ยเนี่ยแล้วมาดัน
ร้อย
นี่ไง
เอ้ยอย่าอย่าอย่ากูหนีแป๊บ
ไม่ถึงอ๋อถึงอ่ะ
ไอ้
เฮ้ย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 
เออล่วงเรียบร้อย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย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 ลงแก๊ปก่อน
ดันเข้าไปดันเข้าไปโอ๊ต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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเนี่ย
เออ
เฮ้ย
มีแวว
นะเหลือพี่เต้ยคนเดียวนะ
เอ้ย ไม่ต้องห่วงเลยพี่เต้ยแล้วอยู่คนเดียวได้พี่โตแล้วเอ้ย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 
นี่ไง อยู่คนเดียวอยู่ลำพังเฮ้ยโอ๊ตโอ๊ตไอ้สัตว์เอ
เอาเอาเอา
อะไรวะ
้ยมึงอะไรเนี่ยตกหมดเลย
เอาใครตกอ่ะ เอาตกคู่เลยเหรอ
เออ ไอโอ๊ตไอสัตว์
อะไรเกิดอะไรขึ้นชนะอีกแล้ว ศาสตราจารย์ดับเบิลดอมึงว่าไงวะ
โอ้โห
โอ้ยมาลงมาอยู่เป็นเพื่อนกัน
ศาสตราจารย์ดับเบิลดอมึงว่าไงเมื่อกี้สรุปแล้ว
กูทำเหี้ย
ไอ้ที่ดับเบิลดอมึงไปนะไอหัวดอยสัตว์ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยงงชนะเฉยเลย
จะนะ
ไอ้เชี่ยโอ๊ตไอ้สัตว์มึงอะไรเนี่ยมึงมาชนกูทำไมเนี่ย
จะนะแบบงง
เอ้ยปวดขมับกับพวกมึงมาก
มึงนี่มันเด็กเหี้ยจริงๆ
ชนกันเอง
ไอ้เชี่ยเขามีแววชนะคือมึงมึงมึงแม่งมึงอยู่เฉยป่ะมึงอยู่เฉยป่ะฆ่าตัวตายไปไอ้สัตว์มึงอยู่เฉยมึงฆ่าตัวตายไปเลย
อย่าว่าน้องอย่างนั้นสิเคนแม่
มึงมึงฆ่าตัวตายเลยนะไอ้ชิบหาย
อย่าว่าน้องอย่างนั้น
อะไรต่อ เราสามัคคีกันไว้นะไหม
กูรอเล่นนะอย่ากระโดดได้สัตว์อย่ากระโดดลงไปได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันน้อยใจมันโดดลงไปจริงๆทำไงอะ
ชิบหายดิ นี่ไงนี่ไงเสยเสยเป็นการเป็นการเสย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอโอ๊ตไปไหนสัตว์ไปไหน
ไปเลยไปเลยไป
นี่ไงพี่เบย์พี่เบย์อะอะไร
ไปไหนกูผ่ากลางกูผ่ากลางไปหามึง
ไปเลยไป ไปแล้ว
ไอโอ๊ตมึงจะลงมาไหมมึง
พี่เต้ย
อุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรเอาน้องเมย์อุ้ยอุ้ยใจเย็นนี่หนู
ไอ้รถคว่ำรถคว่ำ
เฮ้ย
นี่ไง
เอ้ยพี่เต้ยลุมมันพี่เต้ยลุมมัน
โอเคโอเคได้ได้
ลุมมันเร็วเร็ว
โอ๊ตมาช่วยกูด้วยสัตว์
เออเออเออดันดันเข้าไปดัน
เร็วลุมลุม
เอ้
เข้าไป
ลุม
ยไม่หลุดไม่ออกไม่ออก
เข้าไป
ไออาจารย์บอกให้กูอยู่นิ่งๆกูไม่
ไม่ออกไม่มีทาง
ไป
เกี่ยวแล้วตายตายช่างแม่งเลย
เออ
กูบอกอยู่ว่ากูพูดเล่นไอ้สัตว์
เร็ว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 เหยียบเลยเหยียบเลย
เออดันไว้ เออสวย เออดันไว้
พี่เต้ยตีมันพี่เต้ยเร็ว
ลงล่างไอ้สัตว์ไปไหนไอ้เหี้ย เออขมับเฮ้ยเอ้ยเอ้ยขมับแม่งฟันฟันฟันไปลูก
เย้
น้องเมย์กูตายเลย
แม่งแม่งเป็นเหี้ยอะไรที่เละเทะมากเลย
ปกติแล้วมันต้องเบียดกันไม่ใช่เหรอวะทำไมลงมาฟาดกันได้
โดนเคาะหัว
กูตาเขาหัวโยนได้ เนี่ยเสียงโคตรดังนะแป้ง
เป็น
เหี้ย เสียงโคตรดัง
หัวคนไม่นึกว่าเหล็กไอ้เหี้ย
เหนื่อย
ไอ้ตาคิดว่าตีระฆังฉันเพลงข้าวไอ้เหี้ย
เพลงเพลง
สงสัยหัวจะแข็ง
เล่นดีๆดี
ไป
ไปไปขับดีๆแล้ว
เฮ้ยโดโดทำมาโดโดทำมาแล้วเนี่ยโอ้จัดไป
เราประธานาธิบดีคนเก่าดีกว่า
อะไร
บางบางบางรักบางรักโอบามา
ใครพี่ ไม่ไม่ไม่ใช่คนละชื่อแล้ว เอ้ย
เฮ้ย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 
มีความร่วมอ่ะมีความ
เอ้ย
เฮ้ย
ร่วมอ่ะ
ลุมพี่เต้ย
เฮ้ยน้องเมย์ช่วยพี่แล้วยีหนู
ลุมเหรอลุมเหรอโอ๊ยโดนโดนพี่เต้ยโดน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไอโอ๊ตไอโอ๊ตไปไหนไอโอ๊ตไปไหนไอโอ๊ตไอโอ๊ตไอโอ๊ตเอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลับลำกลับลำ
เฮ้ย
เอ้ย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 
โอ้สวยมากโอ๊ตสวยมาก
เฮ้ยน้องเมย์ไม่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 
เอ้ยอย่าอย่า ลวงไปแล้วเย่นรกมู
ไปเลย
ไป
มันเลย
ไปไปเย่
เอ้ย ยอดน้องเมย์ลง tag team tag team
มัน เบรกไม่ได้ครับผม
ทีมเอ
มายืนสวยๆยืนสวยๆ
้ยเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
มาทีมเวิร์กอะไรกันตอนนี้เนี่ยฮะ
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมโอ้โหสุดยอด
สวยมาก
เออเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับ ยืนยิ้มเลยกู
เขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
เออ
เวิร์ก
ทำไมอาจารย์เงียบวะ
เมื่อกี้มึงมึงมึงอะไรมึงท้ามเหรอของกูนี่ประยุทธ์จันจันโอเขียวไอ้สัส เซนเซอร์นิดนึง
ต้องมีปลอมแปลงเดี๋ยวติดเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เอาเคนทำไมเงียบไปช่วงนี้
อาจารย์ค้างอีก
อาจารย์เงียบไปละ
พูดพูดแคทแคทอยู่ช่องบินนี่ซวยเลยนะ
สวยเลย โอเคมาด้านต่อฮะเอาไอไอเคนไปไหนละหายไปละหายไปกับโดโน่ทำละ เอามาต่อ อ่ะ
ไปสอบถามวิชามาแบ่งปันเลย
ไปสอบถามอาจารย์โดโน่ใหม่
เอาโอ้ย
เฮ้ยเออ เปลี่ยนไว้เอาจังหวะนี้ดิ เออเออเออ
เอ้ยโอ้ยลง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 
ไม่ทันแล้วกู เฮ้ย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 
เออไปไปไปเหยียบมัน
สงสัยเราจะไม่ถูกกับรถคันนี้
เฮ้ยเฮ้ยตอนนี้พลาดว่ะ ตอนนี้พลาด โอเคโอเคยอมแพ้
เราสงสัยเราจะไม่ถูกกับรถสีนี้พี่เต้ย
เป็นไงความเงียบเป็นไงที่ผมเงียบเลยคือผมไปสอบถามวิชาจากโดนัลด์ทรัมป์มาเออ
เออ โอ้โหไปสอบถามมาโอ้โห อืมแอกกูตายเลยสอบถามวิชา
ไป
ป่าหรอเงียบเมื่อกี้ผมซึมเศร้าไปสัตว์
ไม่หรอกถ้าตาเนี้ยพี่ชนะไงมันจะจบรอบพี่กลัวมันคลิปจะคลิปจะสั้นไง
สี
เอา
เอออะไรยื้ออะไรสักตาหนึ่งให้มัน
จริงเปล่าจริงเปล่าจริง
สูสีนิดนึง
เอา
เปล่า
เออ
เอามายังไหมเนี่ย
รอเวลาสามสิบเอ็ดวิ
ไป
หรือไม่กระโดดลงไปตายจะตายไม่ได้โดดแค่นี้
ปาด
จมน้ำตายไม่จม
โถน้ำแค่นี้
เฮ้ยโอ๊ตโอ๊ตเอ้ยเอ้ยมีการปีนต้นไม้ป่ะ
อย่างมากก็แค่เปียกเล็บขบอะค่ะ ลงลงไปโดดลงข้างล่าง
เออรู้แล้วแผน
เย้
แมตช์แมตช์หน้าเราทำไงดี
เป็นหน้า
อันนี้เรา
ก็
<laughs>
เราวินเท่าไหร่แล้ว
แล้วแต่ดวงแล้วกันไอ้สัตว์
เราเวียนไปสามรอบติดแล้ว
ไม่ยังไงเขาก็ชนเราไม่ได้เว้ยอืม
ถ้าวินเราวินตาหนึ่งเราชนะเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวกูล่วงหยุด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 
จริงอ่ะ โดดจ้าจืด
ไป ไม่น่าตาย
อ้าวเอาโอ๊ตหายเอานึกว่าโอ๊ตหายจ้ะ
ขอสองวิหนึ่งวิ
<coughs> มา
มาไหมในเวลาปิดเกม
เรา
โดนเลย
แล้วเรา เราเยอะเวลามานานพอแล้ว
เอา เราไอเนี่ย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รู้เหลืองอ่ะรู้เหลืองอ่ะพี่
มันไม่ใช่โง่เฮงของเราไอรถสีเนี้ย
เราปั่นเลยไหม
อืม ต้องหาโง่เฮงของเราเนี่ย
<laughs>
ไปคนละตัวเลยไป
คันหน้าเนี่ย
ปรมาจารย์
ใช่
มึงแดกมึงแดกแดกแป้งนอน
เคยเคยได้ยินคำว่าปลาหมอตายเพราะปากไหม
เออ
<laughs> โม้มากๆเดี๋ยวจะตายเอาซะ
เอาอ่ะ อ้าวเอ้ยจัดที่โอ๊ต
เมื่อกี้มึงพูดเยอะจำได้เคนมึงพูดเยอะเดี๋ยวมึงก็แพ้แล้วเนี่ย
จัดไป
<laughs>
เหี้ยแล้วเออลืมไปเยี่ยมเมื่อกี้เงียบแล้วชนะไอ้สัตว์เลยชิบหายแล้วกู
อ่าน้องเมย์ มึ <laughs> งพูดแล้วมึงแพ้แล้วไอ้เคนไอ้สัตว์มึงพูดแล้วอ่ะ
นี่ไง
เออน้องเมย์รีบมาช่วยตอกพี่แล้ว
นี่ไง นี่ไง
มาช่วยดันพี่เออนั่นแหละดีมากอีหนูตามมา
ไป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 
เออมันเป็นทีมอย่างเงี้ยแหละมันเป็นทีมอย่างเงี้ยแหละ เออ
ไปโดนโดนไป
สวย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 ดันไว้งั้นดันไว้งั้นเอ้าไอ้เหี้ยกูตก
เอา
เยอะเกินไป
ว้าวพี่เต้ยเอา
พี่ขอโทษพี่ลืมดูข้างหลัง พี่ดันเยอะเกินไป
ดันดิดันดิ
กูตาย
ตาแด
แม่งเอ้ย
เย็ด easy
ตา
กู
บอก
ดา
ลืมดู
เลย
ตาดาตา
ข้างหลัง
โอ้พี่เต้ยไม่น่า
ดา
เขาเรียกว่า comeback
ทิ้งกันไว้แบบนี้หรอก
เย
ไม่ comeback ไม่
้
comeback เดี๋ยวเราจะ comeback นิดเดียว
ตาลงสวยมาก
เป็นไงเป็นไงผมบอกแล้ว
ศาสตราจารย์เคนเนอร์เอ็กนะ
คนชื่อคนใหม่อะ เออ
เกลียดเลยต่างคนต่างเงียบไม่กล้าโม้แล้ว ต่างคนต่างเงียบแล้วกลัวแพ้
อาจารย์ไปไหนแล้วอาจารย์
อาจารย์ยังอยู่กำลังกระซิบแผนไงไม่ให้พวกพี่ได้ยินไง
จานไปล้างจาน
ไอ้ไม่ใช่คนละคนละอาจารย์เลยสัส
กลับ ไป
มูน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยอะไรกูเนี่ย
อ้าว
เอ้า
ทำแล้วกูเนี่ย
ไปแล้วหนึ่ง
เอาเรื่องแล้วจะร่วงเลยแบบนี้
ไอ้เหี้ยชิบหาย
อะไรกูวะ
มันคือแผน
แล้ว
เนี่ยเอ้ยแม่ง
ไม่เป็นไรพี่เต้ย
อะไรกูวะ เลี้ยวผิดโอ้โหหลังหักเลยสัตว์เลือดกระเลือดกระต๊อกปากเลย ผมแม่งเลี้ยวผิด
เออ ไปแล้วตั้งหลักก่อน
ปล่อยปล่อยให้น้องสาวสู้คนเดียว
พี่ต้นทิ้งน้องตลอด
พี่รู้หนูทำได้ เพราะ
จะ
อ่ะ
หนูดื่มไวตามิล
ทำได้หรือเปล่า
ไอโอ๊ตร่วงไปแล้วเหรอโอเคโอเค
ลงไปแล้วหนึ่ง
อ่าแล้วกูทิ้งภาระให้น้องทั้งแต่ตั้งแต่วิคาเวสลันเนอร์
<laughs>
มาพี่เมย์มาอยู่ตรงกลางนี่ก่อนมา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 
เดี๋ยวตั้งหลักก่อน
ตัดสินกันตรงกลาง
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปตั้งไข่นั่นเหลือเกิน
ดูฮะ
มา
ดูศักยภาพของเด็กบ้านผมนะฮะดูดูดู
เอา
แอนโดดไปข้ามนี่เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปวะ
เออ
<laughs>
จะเลยก็เลยไปเลยอ่าไม่งั้นเดี๋ยวแม่งว่าว
เอ้ ย
นะ
ว่าวหมายถึงพลาดไม่ได้ว่าวอย่างนั้น
ว่าวว่าว
<laughs> เออ
หน้าหนาวแล้วเล่นว่าวได้
อ่า
<laughs>
ไอ้เอ้ยชน
นี่ไง
ไปไป
ดันดู
อุ้ยเอาวะ
ดู
ไปไปไป
อุ้ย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 
เอาวะ
ไป
เฮ้ยเอาอะ
เชี่ยใครมาบักวะ
มา
แล้วเมื่อกี้เห็นเห็นเห็นเหมือนกันใช่ป่ะแม่
เอาเปล่า เออไม่เห็นเออ
ใจเฮีย
งหลอนว่ะ
ไม่เห็น เห็นรถเคนวับว้าอยู่เมื่อกี้ ควรต้องมียางแตกอ่ะ เออ เอาละดูดิจะจะเล่นเชิญยังไงเอาเอาละดูดูการต่อสู้ถ้าสองคนรถต่อสู้
อะเด้ <laughs>
อ่า
อ่ะไปกระโดดไปอ่ะยังไงยังไงพี่เมย์ต้องมีการกลับมาบ้างนะอ่ะมา
เอาไป
เขาเรียกว่าตั้งหลักเว้ย
เออเออ
มันต้องตั้งหลักคนเราต้องมีการตั้งหลักก่อน
อ่าตั้งหลักตั้งหลักนะ
ตั้งเสาตั้งหลัก
เออ
ถ้าไม่มีเสาก็เดี๋ยว
เออเฮ้ย
ไป
ดันมา
เฮียเฮียแล้ว
ไป
เอาดิดันไปเลยเอาดิเออแรงมันมาแล้วเอาดันไปเลยน้องเมย์
ไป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  ไปไปไป
เออแรงม้าโอ้โหแรงม้าหมดแล้วเอาดันต่อ
ไป
เฮ้ยมันดันกลับมันสู้มันสู้มันสู้ หักซ้ายหักซ้ายหลบปุ๊บหักซ้ายหลบปุ๊บถอยหลังหลบปุ๊บเลยแกทำไม่ไหวอ่ะเออนั่นแหละ
จะไปไหน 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 โอ้ยอะไร
อ่
อุ้ย
ว
า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอากู
ะ
อ่า
ตั้งหลักแป๊บเฮ้ย
ว้าวเดี๋ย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 ว
เกือบเกือบตกใจหมด
ไอ้เชี่ยรถติด
เฮ้ยเฮ้ยเอาเมย์ว่ะเมย์รถติดอ่ะมันแก้มันหลอกเรามันหลอกเรามันเป็นเล่ห์กล
ไอ้เมื่อกี้ติดจริงๆเมื่อกี้ติดจริงๆ
อ่า
ติดจริงแม่งชนอะไรไม่รู้
อุ้ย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 
เชื่อว่ามันได้ไงวะ
อุ้ย
อัศจรรย์
อุ้ย
อัศจรรย์อัศจรรย์
อาจารย์อาจารย์ที่เขาขึ้นไปเล่นกีฬาสีกันเหรอไปเชียร์กีฬาสี
ไม่ใช่
อาจจะจะ
คนละอัศจรรย์
ว้าวทำไมหัวทิ่มแบบนั้นอ่ะ
เอ้ย
อุ้ยรถดิฟสัตว์รถดิฟ
เอ
เออ
อ
เอาดิเอาดิเออ
รถติด
เออ
เออมา ดูดูโอ้โหการต่อสู้นี่มา
เป็นแบบนี้ดุเดือดมาก
เออเอาดิ
เออ
มาอืม
อะเดมาเดมาเด
พี่เมย์ขับดับเบิลยูดิ
ดันตูดเอ้ยเอาเว้ย
อะเดมาเด
ดับเบิล
สูง
เกียร์
ยูดิ
กันแล้ว
หลังไม่อาเกียร์อาแล้วกว่าเว้ยรู้จักรู้จักเมเกียร์อาไหมสัส
มาเดมาเดมาเด
นี่ไงนี่ไง
มาเดกลับรถก่อน
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อไหร่วันนี้จะจบวะเนี่ย
ขอความเป็นธรรมให้ผมเถอะครับ มา
โอ้ยเหนื่อยไหม กูเปิดพัดลมรอเลยแล้วกันอย่างนั้น
มา
เอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ย
เอ้ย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 ไม่ไม่ no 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 no
เออ
มา
เหี้ยเมื่อไหร่จะจบวะเนี่ย
ไป ไป ไปอีหนู
ชนะมันให้ได้
เอ้ยเอ้ยไป
ชนะ ถ้าชนะได้เดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงข้าวมันไก่ร้านเจ๊หวี
ไป ไป
ไป
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊หมีไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เออ เออ เอาละงานนี้มันต้องมีต้องมีฝ่ายเจ็บอะ
เอา
มีคนเจ็บมันต้องมีคนเจ็บ
ไปไปไป ไป
เหี้ย
ไป
เอาดิเออเอาดิเอาดิเอาดิเอาเลยเอาเลย
เอาเอา
นี่ไงนี่ไง
ดูเดือด
นี่ไง
ดูเดือด
นี่ไง
ผิดทาง
นี่ไงปิดทางเลยปิดทางปิดทาง
ปิดไม่ได้หรอกทางไม่มีคำว่าปิด
นี่ไง
อ่ะ
งั้นหนูตั้งหลักไกลๆนิดนึงอ่ะพอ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  แล้วกระแทกเออนั่นแหละ
ไอ้นี่ปิดทางเหรอปิดทาง
ไอ้ทางไม่มี
เขาเรียกว่าปิด
เหรอปิดทางเหรอ
คนปิดว่ะไอ้เหี้ยล้อใครแตกไปแล้ววะ
เอะไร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 
เฮ้ยล้อใครแตกอ่ะ ยังไม่แต่ยังไงอ๋อยังยังยังเดี๋ยวฝากระโปรงให้ตี
มา มา
โอเคโอเคโอเค
อ่า
อ่า
อ่าเอาดิ
อ่า
เอาดิ
อืมเออ
อ่า
โอ้ยขี้จะออกแล้วเนี่ย
เมกี้จะแตกแล้ว
โอ้ย
ให้มันดัน
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ตัวเอง
เมื่อไหร่จะจบเนี่ยสัตว์
เฮ้ยแม่
อ้า บ๊ายบาย
เด็กบ้านผมครับผมเอาตบมือ
โอ้โห
โอ้โห
มาขอขอเสียงตบมือเลยค่ะ
สู้คนเดียวเลย สุดยอด ชนะแล้วฮะจบยังจบยังจบยัง
อ่า อ่า
จบยังเอ่ย จบแล้วโอ
สวยๆค่ะ
้ งานนี้น้องกูทำผลงานคนเดียวอีกแล้ว นี่กูมาทำอะไรตรงนี้วะ เออโอ้ยทำท่านี่ดูโหชูนิ้วชี้ด้วย
ว้าวว้าวได้แล้วแจกแจกนิ้วกลาง รองเท้าสวย <laughs> ลืมเปลี่ยนรองเท้า
โอ้สุดยอดกูเชียร์ตั้งแต่พอเลย
<laughs>
โอ้ยฮะเจอกันใหม่ part หน้าอย่าลืมครับผมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ take care ฝากกดปุ่ม subscribe ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนบานแจ้จ้ะ
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับผม
โอ้ยไม่มันว่ะ